อ้าวเด็กๆทุกคนทำไมวันนี้พวกเธอเอาแม่พวกเธอมาด้วยล่ะ พวกเราทำเพื่อความปลอดภัยของพวกเราครับคุณครู อ้าวทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ
คุณครูยับยุยี่ครับ
มีอะไรเหรอคะคุณครูดินสอพอง
วันนี้เด็กชายพับพุเด็กชายจิน แล้วก็เด็กชายอัลเบิร์ตลาโรงเรียนครับ
อ้าวทำไมพวกเขาถึงลาโรงเรียนล่ะ
ได้รับความเสียหายทางเซลล์สมองอย่างรุนแรงครับ
ฮะลูก นี่ครูทำโทษจนถึงกับว่าเซลล์สมองมีการเสียหายเลยล่ะลูก ใช่แล้วครับแม่ปกติเพื่อนๆเขาก็ชอบโดนแบบนี้กันแหละ แต่ว่าทำไมลูกเรามันดูปัญญาอ่อนผิดแปลกไปจากเดิมจังเลย ใช่นะสิซาร่าฉันก็รู้สึกว่าช่วงนี้ลูกฉันดูปัญญาอ่อนแปลกๆนะ สาเหตุมันก็เป็นเพราะว่าคุณครูทำโทษจนมีการที่เซลล์สมองเสียหายเลยนี่เอง
ผมไปก่อนแล้วนะครับ คุณครูยับยุยี่ ผมจะไปสอน
โอเคจ้านักเรียนและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคน ข้าชมพวกเราด้วยละซาร่า ใช่แล้วล่ะขนมปัง ไม่ได้ถามเองนะหมายถึงถามซาร่า ใช่จริงด้วยเพิ่งมาตอบอะไรตอนนี้อีซาร่า โอเคนักเรียนและผู้ปกครองทุกคนหยุดคุยกันได้แล้วครูจะสอนแล้ว แม่เริ่มแรกนี้ครูจะสอนวิชาภาษาไทย และวิชาภาษาไทยมันยากมากไหมล่ะลูก นรกเลยแหละแม่ แล้วแบบนี้แม่จะทำไงดีเนี่ย ไม่ต้องห่วงหรอกฉันเก่งภาษานะ เฮ้ยแบบนี้ก็ดีเลยสิมีคนเก่งภาษามาเรียนกับเราด้วย ฉันหมายถึงภาษาในบทสวดมนต์น่ะฉันแปลบทสวดมนต์ได้ทุกบทเลย และฉันก็ท่องมาอยู่ทุกวันด้วยโอ้โหและแบบนี้จะทำไงดีล่ะเก่งภาษาในบทสวดมนต์แต่ไม่มาเก่งภาษาไทยซะงั้น ไม่เป็นไรหรอกฉันเก่งภาษาญี่ปุ่น ส่วนครูก็เก่งภาษาเทพ และวันนี้พวกเราจะรอดกันไหมเนี่ย ครูว่ารอดแน่นอนตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวเริ่มเข้าบทเรียนเลยนะ หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน้า38เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ครับ อ้าวเด็กชายทิมเธอไม่ได้เอาหนังสือมาอีกแล้วเหรอ ใช่ครับคุณครู งั้นเธอก็ไปอ่านของเด็กชายกราฟิกด้วยสิ ทิมมาอ่านด้วยกันนะ ขอบคุณมากเลยนะกราฟิก โอเคนักเรียนเริ่มอ่านได้แล้ว คุณครูคะทำไมพวกเราต้องอ่านหนังสือด้วยคะ ใช่ค่ะเจ๊ก็งงเหมือนกันทำไมพวกเราต้องอ่านหนังสือด้วยคะแล้วคุณครูดูสิคะทำไมคุณครูต้องเอากลอนมาให้ลูกฉันอ่านด้วยก็เพราะว่าเด็กจะได้มีพัฒนาการที่ดีในการอ่าน แล้วคุณครูคิดว่าคุณครูอ่านคล่องหรือยังคะ คุณครูน่ะอ่านคล่องแล้วเพราะครูน่ะชอบอ่านหนังสือ โอเคนักเรียนเริ่มอ่านได้แล้ว เริ่มจากเด็กชายทิมก่อน กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแอปเปิลลูกหนึ่ง เด็กชายกราฟิกต่อเลย ตกใส่หัวผู้ชายคนหนึ่ง ต่อไปก็เด็กชายเทียนอ่านต่อเลย แล้วก็ทำให้พวกเราปวดหัว จบ นิทานมันมีแค่นี้จริงเหรอ ก็จริงนะสินิทานในหนังสือเรียนมันก็มีแค่นี้แหละ งั้นก็ครูจะขอให้การบ้านไปเบาๆ อ่านหนังสือหน้า1ถึงหน้า100 อ่านหนังสือคณิตอีก อ่านหนังสือภาษาอังกฤษ หนังสือภาษาไทย หนังสือการงาน หนังสือสุขะอ่านมาทุกหนังสือเลยแหละ แล้วครูจะทำการแจกใบงานให้นักเรียนไป ซึ่งในใบงานนั้นเนี่ยจะมีโจทย์คณิตอยู่ประมาณ100,000 ล้านข้อ ให้นักเรียนทำโจทย์นั้น100,000 ล้านข้อให้ครบทุกข้อ เอามาส่งครูภายใน1มิลลิวินาทีข้างหน้า นี่ครูจะสั่งการบ้านเยอะไปไหมเนี่ย ใช่เลยครู การบ้านวิชาคณิต100,000 ล้านข้อ ให้มาส่งอีกภายใน1มิลลิวินาทีข้างหน้า ใครมันจะไปทำได้เนี่ย